อ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เมื่อวันจันทร์เนี่ยมีประกาศปิดโรงเรียนอันเนื่องมาจากว่ามีเรื่องของไอกรน
ครับ
พี่ปูโรคไอกรนเนี่ยเราเคยได้ยินตอนเด็กๆว่ามันไม่มีแล้วในประเทศไทย
เออใช่
แล้ววันดีคืนดีก็กลับมาอีกคุณผู้ชมสองโรงเรียนเป็นอย่างน้อยที่ประกาศปิด ตอนแรกเราก็เถียงกันเราบอกเฮ้ยสาธิตปทุมวัน
ไม่ใช่มสว
ปทุมวัน
มสว
สรุปคือปิดทั้งมสวและปทุมวัน
ทั้งคู่
แล้วเราจะเถียงกันทำไม แต่เรื่องนี้คุณหมอยงบอกแล้วว่าปิดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร อันนี้ในมุมของคุณหมอนะคะ
ครับ
ทีนี้ทางฝั่งรัฐบาลค่ะคุณคารมพลพรกลางนะคะ ออกมาพูดถึง การที่มีโรคไอกรนระบาดในสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน รัฐบาลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการติดตามประสานงานอย่างใกล้ชิดนะคะ ต่อเนื่องด้วย ที่เป็นห่วงคือเด็กเล็ก อายุน้อยกว่าหนึ่งขวบ
อืม ใช่จะติดง่ายครับ
เอออันเนี้ย เพราะว่าภูมิเขายังไม่เยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้ป่วยโรคประจำตัวโรคปอด ปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอะค่ะ เหล่านี้จะได้รับเชื้ออาจจะรุนแรง ไอกรนเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรีย ติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ ไม่ใช่โรคอุบัติใหม่ มีวัคซีนป้องกันนะคะ สามารถติดผ่านกันได้จากการไอการจามหรือการหายใจ แล้วเอาละอองที่มีฝอยเข้าไปนะคะ มักพบในสถานที่ที่เด็กอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากนะคะ เช่นโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็กนะคะ ถ้าดูการเฝ้าระวังของประเทศไทยเนี่ยสถานการณ์ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ การเฝ้าระวังโรคดิจิทัลกองระบาดวิทยาเนี่ยพบผู้ป่วย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิตไป สอง นะคะ อัตราการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก ค่ะ พบมากที่สุดคือภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะที่เขตสุขภาพที่ สิบสองอะค่ะ หนึ่งพัน กับอีก หกสิบหก คน โอ้ เยอะอยู่นะคะ
ครับ
ที่พบอายุช่วงอายุที่มากที่สุดเนี่ยก็คือตั้งแต่ ศูนย์ถึงสี่ ขวบค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน รองลงมาคือ ห้าถึงเก้า ขวบนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน แล้วก็ สิบถึงสิบสี่ สี่สิบสอง คนด้วยกัน ถามว่าจะสังเกตยังไงอาการเบื้องต้น มีไข้ต่ำๆอ่า
ครับ มีน้ำมูกไอ
น้ำมูกไหลไอเบาๆ แต่ว่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆ รุนแรงมาก ไอเป็นชุด ไอเป็นเซตอะค่ะ
ครับ
ไอเป็นเซต แล้วจะรู้สึกเหนื่อย หายใจไม่ทัน คือบางทีเด็กเขาเป็นเนี่ยเขาไม่รู้หรอก แล้วเขาบอกอาการเราไม่ได้อะ
และอาการก็คล้ายกับหวัดทั่วไป
อืมอืมแต่ว่าให้สังเกตว่าไอหนักมาก
นะครับ
ไอถี่ ไอหนัก ไอเป็นชุดนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสสูงจะแพร่เชื้อ ดังนั้นก็เตือน เตือนสถานที่ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะสถานศึกษาเนี่ยให้เฝ้าระวังด้วย
ครับคำเตือนสำคัญคือรีบไปพบแพทย์อย่าซื้อยามารับประทานเองด้วยเข้าใจว่าเป็นแค่หวัดเพราะที่ต่างจากหวัดก็คือไอเรื้อรังต่อเนื่องกันนานครับแล้วไม่มีทีท่าจะหยุดสักที
อืม อืม ค่ะ
และโรคนี้มีวัคซีนป้องกันนะครับ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจรัฐบาลว่าเหตุที่ต้องปิดโรงเรียนแม้ว่าในทางคำแนะนำของแพทย์บอกปิดไปก็ไม่ช่วยอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
ก็คือช่วยพ่อแม่สบายใจครับ
ใช่มันจะได้ไม่ติด
พ่อแม่ทุกคนลูกคือดวงใจฮะพอรู้ว่ามีโรคระบาดเกิดขึ้นจะมากจะน้อยก็เอาลูกไว้กับตัวเองดีกว่านะครับ
อืม เหมือน อาร์ เอส วี ที่แบบระบาดเยอะๆอย่างเงี้ยมือเท้ามือเท้าปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องปิดโดยเฉพาะเด็กเล็กเขาไม่รู้หรอกเจอกันเธอเล่นด้วย
อืมใช่ ครับ อืม ก็เด็กอะ
เล่นด้วยกันอืม
เด็กเรียนรู้จากการเล่นอยู่แล้วนะครับ
อืมนะคะ